ต้นซอยกลางซอยท้ายซอยเราไม่ถาม
ค่ะ
แต่วันนี้เรามาให้เขากระแทกกระทันสุดซอยกันเลยค่ะพบกับพี่อุ๊บ วิริยะ Channel กับนางเอกอ่ะแนะนำตัวค่ะ
ค่ะ อดีตนางเอกนะคะเป็นแม่นางเอกนะคะสวัสดีค่ะ
<laughs> เป็นแม่สวยสวยรวยเก่ง โอ้โห สุดยอดมาก
โอ้โห
ก็ไหนๆมาแล้วขอกำลังใจหน่อยค่ะ ตอนนี้ถูกพาดพิงถูกด่ายับเยินจนดิฉันไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ตุ่มไหนแล้วอ่ะให้กำลังใจก่อนค่ะ
โอ้ย ก็พี่อุ๊บมันต้องอย่างนี้แหละเพราะพี่เป็นนางเอกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องถูกกระทำมาดีแล้วสังคมจะได้สงสารเราเราจะได้อยู่ในบทบาทของนางเอกตลอดไป
เหรอ ว้ายตาย เหรอ นี่ชีวิตจริงหรือในจอคะ
ใช่ค่ะ ทั้งชีวิตจริงและในจอค่ะต้องเป็นอย่างนี้ต้องเป็นนางเอก
สุดยอดมากเลยก็จะพยายามเชื่อฟังคำสั่งของนายแม่นายหญิงค่ะอ่ะครบรอบ
อืม
หกสิบสอง ปีสิ้นเดือนนี้แล้วค่ะ
อุ้ยหกสิบสองแล้วเหรอ
เออวันนี้ถูกหวยด้วย เก้าสิบห้า ฟาดฟาดเกือบแสนกว่าบาท
โอ้โห ตายแล้ว
ได้เงินไปเลี้ยงผู้ชายอุ้ยเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอ่ะอวยพรครบรอบ หกสิบสอง ปีสิ้นเดือนนี้ค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นพี่ที่ทุกคนในวงการนับถือนะคะพี่อุ๊บวิริยะนะคะนักปั้นมือทองคือทุกคนรู้จักหมดนะคะซึ่งตอนนี้ที่เห็นอยู่ทองคือหนักมากไม่รู้ปวดคอบ้างไหม
จากเอ๊ะ จากเอ๊ะอิสริยา อ้ำพัชราภา
ค่ะ
ทีสราวุธ เวเตเนียมทิฤทธิ์สุพจน์
อือหือ
ใครอะโอ้พระจีลา เก็บรุจีลา
โอ้โห
เวอาครับอู้เยอะแยะเพชรลากคน
กี่บาทคะกี่บาท
ยี่สิบบาท ดิฉันก็
โอ้โห
ไปสั่งทำก็จะมี เอฟ ซี บางคนมาบอกว่าของปลอมมาตรวจเลยครับถ้าของจริงนะดิฉันจะจับฟาดสามสามตลบให้หน้าแหกกันเลย
อืม โอ้โห
เอาอวยพรต่อค่ะ
ไม่กลัวโดนทุบเหรอคะ
ไม่กลัวค่ะ เพราะดิฉันอยู่ในที่สว่างไม่ใช่อยู่ในที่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 ในพงหญ้าป่าพีในในทางอโคจรในป่าในเขาลำเนาไพรก็โดนฆ่าตายไปแล้วนี่คะอวยพรต่อค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ขอให้พี่อูว่าอยู่คู่วงการไทยนะคะวงการบันเทิงไทยไปอีกยาวนานแสนนานขอให้ได้เจอกับคนดีๆที่จะปั้นขึ้นมาให้มีชื่อเสียงได้อีกหลายๆคนเป็นร้อยๆคนหรือเป็นพันคนเลยก็ได้นะคะขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขอให้เป็นสาวสวย สองพัน ปีแบบนี้ตลอดไปนะคะพี่อู
โอ้โหขอสักชั่วโมงได้ไหมเฮ้ยขับอวยพรก็อ่ะเทปนี้เราจะออกไปไหนครับแฟนคลับพี่อุ๊บเยอะในตอนนี้เกือบแสนคนแล้วออกวัน
ค่ะ เอ่ อวันอังคารวันอังคารวันที่เท่าไหร่อ่ะ
วันอังคารสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าเวลาเวลา
วันที่สิบเก้าเวลาสิบโมงสิบนาทีตอนเช้าทางช่อง Nation ที วี ยี่สิบสองค่ะ
ครับและพี่ก็ขออวยพรให้น้องสาวคนนี้อยู่ยงคงกระพันเป็นสาว สามหมื่น ปีเทียบเท่ามีพิสมัยเลยเนาะอยู่อารังลังปังปังปุริเย่เฮเฮนะครับเป็นตัวอย่างที่ดีของดาราสาวสวยเก่งในวงการบันเทิงเป็นตัวอย่างที่ดีเรียนแบบเรียนตามกันได้ธัญญาธัญญาเรศรามรงค์เห็นหนูตั้งแต่อายุสิบหกตั้งถ่ายให้เขาเก็บอะไรก็ไม่รู้อาทิตย์อะไรกับสายฟ้าโตไม่โตไม่โตเลยนะชื่ออะไรนะ
โอ้โหสามหมื่นปีโอ้โห สาธุ โจไม่โจใจโจ
เออ ชื่ออะไรก็ไม่รู้โอเคค่ะพอแล้วครับฝากช่องอุ๊บวิริยะ
ใช่ค่ะ
Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับกอดทีหนึ่ง
ค่ะขอบคุณค่ะพี่อุ๊บสวัสดีค่ะ
ห่างๆเดี๋ยวติดโรค
เออ เดี๋ยว
โรคนี้
เดี๋ยวโควิดมา
ติดนอนนอน ขอบคุณนะครับบ๊ายบายขอบคุณครับบ๊ายบายปิดได้เลยขอบคุณครับธัญญาเรศ
ค่ะ